ได้เล่นเป็นคนดีทุกเรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับ
เมียน้อย
เขากำกับง่ายมากครับเต๋ามึงเล่นเป็นตัวเองเล่นไงวะก็เหี้ยๆเต๋า เล่นโคตรง่ายเลยอ่ะ เชิญ
แล้วเมื่อกี้ก็โพ่งเลยเมียหลายคนเนี่ยไม่โพ่ง
โอ้โห
บ้าแล้ว
มึงยังวนกลับมาอีกเหรอ
เออ
แล้วมึงเมีย
ไม่กล้าร้องกล้าร้องกับเขาเปล่า
อะไร
เออกล้าร้องกับเขาเปล่าเออ
อะไร
เฮ้ยไม่รู้
มึงอะไร
ต้องโทรขออนุญาตเปล่าต้องอนุญาตเปล่า
เขาให้อุบไว้ก่อน สัตว์
เพื่อนกัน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 
ป้อนกลับไปก่อนเถอะ อย่ามาเสียเวลากับคนอย่างเราเลย
เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ